สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ LEGION Podcast Ghost Radio หลังจากห่างหายกันไปนานประมาณเกือบ2ปีได้มั้งเนาะ
ใช่ครับ
2ปี คือโดย EP ที่แล้วเนี่ย ถ้าใครเป็นแฟนรายการเราจะรู้ว่า EP ที่แล้วเนี่ย เราเจอของจริง
จริง
เราเจอดีกันกลางรายการเลย
ใช่ระหว่างที่ถ่ายทำอยู่เลย
จริง คือผีอ่ะเข้ามากลางห้องส่ง แล้วคือตอนนั้นอ่ะ เราก็ต้องหยุดถ่ายทำกันไปเลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าแบบ
คือ มันถ่ายต่อไม่ได้อะ
ถ้าเกิดว่าแบบใครอยากรู้อ่ะ ก็ลองไปย้อนดูนะ ใน EP 1นะครับผม
ใช่ครับ
ส่วนการกลับมาในครั้งนี้เนี่ย ของ2ปีเลยก็ว่าได้โคตรนาน
อืม
เนื่องจากกระแสตอบรับจาก EP ที่แล้วอ่ะ ดีเวอร์
อืม
คือแบบพลุแตก
ท่อระบายน้ำพุ่ง <laughs> อ่า
<laughs>
แล้วก็คือมีทางบ้านอ่ะส่งเรื่องมาเยอะแบบเยอะมากเลยผมต้องขอขอบคุณมากจากทางบ้านเพราะว่าเราก็ไล่อ่านกันมาแล้วแหละแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมีเรื่องน่ากลัวเยอะว่ะวันนี้เราก็คัดเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวมาคือคัดเรื่องเด็ดๆแบบเล่าแล้วขนหัวลุกมา
ครับผม ครับผม
เริ่มกันเลยไหม
คือตอนผมอ่านตอนแรกเนี่ย
เออ
ผมนอนไม่หลับไปประมาณ 4-5 วันเลยนะ
วันนี้วันที่6แล้ว โอเคมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยไหม
ครับผม
โอเคคุณเล่าก่อนแล้วกัน
โอเค คือว่ามันมีชายคนหนึ่ง เป็นเรื่องของพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง ผมขอตั้งชื่อเขาว่า กระดังโง่แล้วกัน เพื่อความง่ายต่อการเล่า
โอเค
คือทีนี้เนี่ย กระดังโง่เขาก็เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาทั่วไปเนาะ เขาก็มีความชอบส่วนตัวของเขาอยู่ ทีนี้เนี่ย เขาชอบกินไม่เหมือนชาวบ้านอย่างหนึ่ง
เขาชอบกินอะไร
เขาชอบกินหมึกผัดไข่เค็ม เป็นชีวิตจิตใจเลย คือแบบเลิกงานอ่ะ เขาต้องไปกินทุกวัน
อ่า
ทีนี้เนี่ย เรื่องมันเกิดตรงวันที่กระดังโง่ปกติเนี่ย เขาจะเลิกงาน 4 โมงเย็นแต่วันที่เกิดเหตุเขาทำ
อืม
OT หรือไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทำให้อยู่ออฟฟิศจนดึกเลยนะ
อ่า
แล้วพอทำ OT หรือทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาอยู่ออฟฟิศจนดึกเสร็จเนี่ย วันนั้นอ่ะ กระดังโง่เขาก็ได้ขับรถออกจากออฟฟิศไปที่ร้านหมึกผัดเผ็ดเจ้าดังย่านชานเมือง
อืม
แต่ทีนี้ด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะ มันดึกมากแล้ว ร้านแทบทุกร้านอ่ะ จึงปิดหมดเลย รวมถึงร้านหมึกผัดไข่เค็มของเขาด้วย
แล้วทำไง
ก็เข้าไปถึงก็แน่นอนอ่ะ คนมันตั้งหน้าตั้งตาไปกินเนาะ
อืม
เขาก็รู้สึกผิดหวังอยู่หน่อยๆ แล้วอยู่ๆร้านข้างๆ เขาได้ยินอะไรบางอย่าง เป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆ
เออ
พูดประมาณแบบกระซิบ จะเอาอะไรจ๊ะพ่อหนุ่ม
เฮ้ย เฮ้ย
พอกระดังโง่ได้ยินอย่างนั้น เขาก็ค่อยๆหันไปเห็นหญิงแก่ที่อยู่ร้านข้างๆคนหนึ่ง เขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆแต่เขาก็คิดว่า คงคิดไปเองมั้ง แต่มันก็ดึกมากแล้ว เลยถามผู้หญิงคนแก่ไปว่า มีหมึกผัดไข่เค็มขายไหมครับ หญิงแก่นิ่ง จ้องตาเขม็ง
เฮ้ย
มาดังกระดังโงะ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆตอบ ไม่มีแล้วแหละ กระดังโงะเหลือบไปเห็นกล่องสลัดผักขายอยู่เป็นกล่องสุดท้ายพอดี อยู่ที่หน้าร้านของหญิงแก่คนนั้นเลย เขาก็เลยบอกไปว่างั้น ผมเอากล่องนี้ก็ได้ครับ หญิงแก่ ค่อยๆยิ้มเสียออกมา
เฮ้ย
แล้วก็บอกว่า80 บาท
เฮ้ย80 บาทเลยเหรอ
นั่นแหละ กระดังโงะก็สงสัยแบบนั้น เฮ้ย ทำไมสลัดกล่องแค่นั้นมัน80เลยวะ หรือว่ามันมีอะไรพิเศษอะไร มันก็กล่องเล็กนิดเดียวเอง
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นอ่ะ มันดึกมากแล้ว แล้วร้านรอบๆก็ทยอยปิดไฟลงทีละร้านทีละร้านทีละร้าน กระดังโงะเลยรีบคว้าเงิน80 บาทออกมา แล้วก็จ่ายเงินให้หญิงแก่คนนั้นไป ระหว่างทางขับรถกลับบ้าน กระดังโงะเริ่มรู้สึกแปลกๆรู้สึกแบบ เสียวสันหลังวาบ เหมือนมีใครมานั่งที่เบาะหลัง
เฮ้ย
เขาชะลอรถ แล้วก็หันไป ไม่มีอะไร เลยกลับมารีบขับรถกลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้านเขาเนี่ย ก็ดูนาฬิกา ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มมั้ง ด้วยความที่แบบมันดึกแล้วอ่ะบวกกับคนที่เขาแบบทำโอทีมาเหนื่อยๆ กระดังโงะก็เลยคิดว่า ช่างมันเถอะ ขี้เกียจกินข้าวละ
อืม
ไปอาบน้ำแล้วเข้านอนดีกว่าพรุ่งนี้ยังต้องรีบไปทำงานต่อ ส่วนสลัดนี่ก็เก็บไว้กินตอนเช้าแล้วกัน เขาเลยเอาสลัด ไปแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออก เข้าห้องน้ำ ตอนเขากำลังอาบน้ำสระผมอยู่ เขาก็ได้ยินเหมือน เสียงประตู เอ๊ะ
เฮ้ย
แต่เขาอยู่บ้านคนเดียว
เฮ้ย เขาทำไงอ่ะ
ทีนี้แหละ กระดังโงะได้ยินอย่างนั้น เขาเลยค่อยๆปิดน้ำลง แล้วก็เอาหู แนบประตูห้องน้ำ แล้วก็ลองฟังดู ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เสียงประตูนั้นก็เงียบไป เขาก็กลับไปอาบน้ำต่อ แล้วอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงประตู แอด ปุ่ม กระดังโงะเลยตกใจ แล้วก็รีบแง้มประตูออกไปดู ไม่เห็นใคร เห็นแค่ประตูตู้เย็นที่เปิดอ้าทิ้งไว้ เขาเลยรีบคว้าผ้าขนหนูออกมา แล้วก็เดินไปดูที่ตู้เย็น เขาก็พบว่า สลัดของเขานั้น มันหายไปแล้ว
เฮ้ยทำไมวะ
ผีโจรสลัด
เหี้ยแม่งไม่เห็นมีผีสักตัวเลย
คุณมีเรื่องที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
หมีรอบ
อะไร
นี้มีผีจริง
โอเค จริงอ่ะ
จริง
ไม่หลอกนะ
ไม่หลอกไม่หลอก
โอเคโอเค
อันนี้คัดมาละ
เอาเลย มารอฟัง
คือ มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าอัครเดชา ด้วยความที่ชายคนเนี้ยโตมาในครอบครัวที่ยากจนใช่ปะ
อือฮึ
เขาใช้ชีวิตแบบประหยัดมาโดยตลอด ตอนเช้าอ่ะเขาก็กินกล้วยอย่างเดียวเป็นมื้อเช้า
โอ้
เออตอนกลางวันอ่ะก็กินข้าวที่ทำงานเพราะว่ามันจะได้ประหยัดส่วนตอนเย็นอ่ะก็คือ
อืม
ห่อข้าวมาเลย ห่อข้าวที่ทำงานกลับมากินตอนเย็นเลย
อ๋อ
แล้วปกติเวลาอยู่บ้านอ่ะเขาแบบไม่เปิดแอร์หรือพัดลมเลยนะ
โหทำได้ไงวะประหยัดเวอร์
เออ จริงคือแบบเพราะแบบประหยัดค่าไฟไงแล้วคือก็เปิดหน้าต่างเอาไงแล้วแบบยิ่งหน้าร้อนนะโอ้โหโคตรทรมานใช่ไหม
โอ้สุด อืม
แล้วคืออยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ที่ทำงานเขาเนี่ยมีผู้หญิงย้ายเข้ามาทำงานใหม่ แบบ ย้ายเข้ามาในบริษัทที่อัครเดชากำลังทำงานอยู่
อืม
เป็นผู้หญิงที่แบบสวยมากแบบขาวสวยน่ารักมากนิสัยแบบดีมากเลยอะ
อืมก็เป็นผู้หญิงที่ perfect เลยอะดิ
เออก็คือแบบเป็นผู้หญิงในฝันอะ
อืม
พนักงานแบบพนักงานชายทุกคนก็แบบพูดเป็นเสียงเดียวกันเฮ้ยแม่งสวยจังวะแบบเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์
อืม
อัครเดชาก็นั่ง หน้าคอมทำงานปกติจากนั้นอยู่ๆน้องผู้หญิงที่เข้ามาใหม่อะ ก็ชวนอัครเดชาไปกินข้าว อ่ะอัครเดชาอยู่ๆอ่ะโดนน้องเขาถามนี้ก็ตกใจ
โอ้ เออทำไมอ่ะ
และคิดในใจเฮ้ย แต่เราไม่มีเงินนี่หว่าเฮ้ยถ้าเราไปเราต้องเลี้ยงเขาปะวะ เฮ้ย แต่เขาชวนนะเว้ยเขาก็ต้องเป็นคนเลี้ยงเราดิ
เออ
เอออัครเดชาเห็นว่าถ้าไป ก็คือจะได้ประหยัดขึ้นไง
อืม
ประหยัดไปอีกมื้อนึงแบบฟรีๆเลยก็เลยตอบเออ ไปครับ เพื่อนพนักงานผู้ชายที่เห็นก็พากันอิจฉาไงเขาก็พูดเชี่ยแม่งได้ไงวะทำไมเขาชวนมึงว่ามึงมีดียังไงไอ้อัครเดชา อัครเดชาก็แบบออร่าพุ่งไงเพราะว่าพนักงานสาวสวยมาชวนไปกินข้าว จากนั้นพอเลิกงานเสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าวด้วยกัน อัครเดชาก็สงสัยเฮ้ยทำไมผู้หญิงแม่งเลือกร้านแบบนี้วะก็เป็นร้านอาหารปกตินี่แหละแต่ว่าที่ตั้งเว้ยแม่งแปลกเว้ย คือแบบเหมือนเช่าอยู่ปั๊มน้ำมันเก่าๆที่แบบไม่ได้ใช้แล้วอะ
อืม
เออแต่จากนั้นก็เออช่างแม่งจากนั้นก็สั่ง อาหารแล้วก็ดูเมนูเฮ้ย เฮียร้านเฮียนี่แม่งทำไมราคามันแพงจังวะเฮ้ยแต่ได้ ถ้าผู้หญิงเป็นคนเลี้ยงแม่งก็เอาแพงๆไปเลยดีวะ
เออโห
จะได้คุ้มๆ เออใช่ไหม
เกินไป
เออแม่งก็เอาคุ้มๆไปเลย จากนั้นอ่ะก็จิ้มเมนูที่แพงที่สุดในนั้นเลยแล้วบอกพนักงานว่าเอาอันนี้ครับ อัครเดชาก็เหลือบไปเห็นหน้าผู้หญิงที่มาด้วยกันแล้วก็เห็นว่าน้องเขาอะ ยิ้มอยู่เว้ย
เอ้า
แต่ยิ้มแบบแปลกๆเหมือนโรคจิต
โห
อัครเดชาแบบรู้สึกตังหงิดตังหงิดเฮ้ย เขาจะให้เราจ่ายวะเฮ้ย หรือว่าน้องเขาอาจจะเขินว่าแบบเห็น ชวนผู้ชายที่ชอบไปกินข้าวด้วยกัน2 ต่อ 2เนี่ยก็ต้องเขินเป็นธรรมดาอยู่แล้ว จากนั้นอะอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วน้องผู้หญิงก็บอกว่า กินสิคะพี่อัครเดชา แล้วก็แสยะยิ้มแบบแปลกๆเลย พอกินอาหารเข้าไปอัครเดชาก็รู้สึกแน่นหน้าอกแล้วแบบ
อ้าว
แล้วจากนั้นก็ปวดกล้ามเนื้อแถวช่วงล่างแถวแบบประมาณแบบใต้สะดือลงมา
เฮ้ย
อัครเดชาก็คิดในใจเฮียเกิดอะไรขึ้นวะแม่งทำอะไรกับกูแม่งวางยาปะเฮ้ยแม่งเฮียอะไรวะเนี่ยแบบความคิดในหัวตีกันมั่วไปหมดอะ
อืม
จากนั้นน้องผู้หญิงก็หัวเราะอู้ แบบหัวเราะแบบชั่วร้ายมากอะอัครเดชาก็เชี่ยแม่งตกสะดือแบบแม่งมีอะไรมาโดนแบบเหมือนแบบ
เฮ้ย
มาโดนแบบสะกิดทีๆอะจากนั้นก็ค่อยๆแบบขึ้นมาตรงแถวหน้าอกอะ
เฮ้ย
จากนั้นอัครเดชาก็สะดุ้งตื่นเว้ย
โอ้ย
เฮียแล้วก็เหงื่อเต็มตัวเลย แต่ขยับไม่ได้ แล้วก็จั๊กจี้หัวนม
ทำไมอ่ะ
ผีเลี้ยวหัวนม
โอ้เกือบดีแล้วอะไรเนี่ย ถ้าแบบโอ้โห อะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ยก็หักมุมไงผีหักมุม
โอ้โหแล้วคือถ้ามาดีแล้วแล้วมาเลียหัวนมเนี่ยนะ
คุณมีเรื่องดีกว่านี้ป่ะแบบมีเรื่องแบบผีจริงๆอ่ะ
อ๋อ แน่นอน
ไม่มีอ่ะ
ของมันแน่อยู่แล้ว
เรื่องต่อไป
แฟนๆทางบ้านแบบส่งมากันเยอะมาก
เรื่องนี้ใช่ไหม
เรื่องนี้เลย อันนี้ของดี
ของจริงของจริง
อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของเด็กมัธยมต้น ทีนี้เขาเป็นเด็กที่แบบ feel แบบเพิ่งย้ายมาใหม่อ่ะจากต่างเมืองอ่ะ
อืม
ชื่อว่าน้องฮานะ
อ่า
แต่ผมจะขอเรียกว่าฮานะจังแล้วกัน
หาหน้าจัง
เรื่องของเรื่องเนี่ยฮานะจังอ่ะเขาต้องย้ายจากโรงเรียนมาจากแบบในเมืองเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบย้ายเข้ามาอยู่บ้านนอก
อ๋อเออ
แล้วแบบมาพร้อมกับครอบครัวที่เคร่งค่อนข้างเคร่งมากอ่ะเรื่องการเรียน
อ่า
คือแบบต้องสอบได้ top ห้องตลอดตลอดตลอด
เออ
ด้วยความที่แบบฮานะจังเหมือนเป็นแบบ เด็กเก็บกดอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยพูดเพราะมีพ่อแม่แบบนั้น ฮานะจังอ่ะเลยไม่มีเพื่อน
อ่า
แล้วแบบมักจะโดนแกล้งตลอด
อืม
ส่วนตอนกลางวันอ่ะฮานะจังก็ต้องไปนั่งกินข้าวคนเดียวเงาเงา พยายามจะบอกเรื่องนี้ที่บ้าน เรื่องการโดนแกล้งแล้วไม่มีใครสนใจ ที่บ้านก็เหมือนกันที่บ้านก็ไม่มีใครสนใจ
อ่า
อีกทั้งยังบอกฮานะจังว่าอยากให้โฟกัสกับเรื่องการเรียนอย่างเดียว
คือที่บ้านก็ไม่ช่วยอะไรเลย
ใช่เขาบอกอีกว่าเพื่อนๆน่ะเดี๋ยวก็หาได้
เออ
ไม่ต้องไปมีก็ได้
เออ
ฮานะจังที่เติบโตมากับพ่อแม่ที่เข้มงวด ฮานะจังก็ทำอะไรไม่ได้
เออ
นอกจากทำตามที่พ่อแม่บอก
เออ
แต่แล้วอยู่วันหนึ่ง ฮานะจังก็ไปนั่งกินข้าวคนเดียวตามปกติ แต่ที่แปลกคือ วันนี้มีเพื่อนมาคุยด้วย
เฮ้ย
เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามาหาเธอด้วยเสียงที่ร่าเริงสดใส อุ๊ย เธอทำไมมานั่งอยู่คนเดียวอ่ะ จากนั้น ฮานะจังก็คุยด้วย แล้วก็รู้สึกว่า เข้ากันได้ดีแปลกๆเหมือน
อืม
รู้จักกันมาก่อน หลังจากนั้นน่ะ ทุกตอนกลางวัน หลังกินข้าวเสร็จของทุกวันฮานะจังก็จะต้องมาเจอกับเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้วนั่งเล่นคุยกันสนุกสนานตามประสาเด็กผู้หญิงไป เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปเทอมหนึ่งเต็มๆ พอเกรดเฉลี่ยออกแล้วอ่ะ ฮานะจังอ่ะ ไม่ได้ท็อปห้อง
เอา
เธอรู้สึกเสียใจมากจนไม่กล้ากลับบ้าน ไม่กล้ากลับไปสู้หน้าพ่อแม่ คิดว่าแบบ จะต้องโดนด่าแน่ๆ เลยมานั่งร้องไห้เสียใจอยู่ที่เดิม หวังว่าจะเจอเพื่อนคนนั้นอีก
อืม
ในใจก็อยากได้เพื่อนมาปลอบใจ แต่ ก็หาเพื่อนคนนั้นไม่เจอ
เฮ้ย
หลังจากนั้นมา ก็ไม่เจออีก มาเรื่อยๆ พอเป็นแบบนั้นมาประมาณเดือนหนึ่ง ก็นึกจะตามหาขึ้นมาแต่ก็นึกขึ้นได้ว่า เราไม่เคยถามชื่อกันเลยนี่หว่า พอพยายามจะนึกหน้า ก็นึกไม่ออก พอยิ่งนึกแล้วนึกอีก เฮ้ย หรือว่า เพื่อนคนนั้นน่ะ ไม่มีหน้า
เฮ้ย
หรือว่า เพื่อนคนนั้น จะไม่มีอยู่จริงวะ
เฮ้ยหรือว่าแบบแสดงว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคืออยู่คนเดียวเหงาๆแล้วมีเพื่อนมาเล่นด้วยก็คือ
ผีปลอบ
เฮียขนตูดลุกอยู่ว่าขนลุกอยู่
อ่า คุณมีอีกเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้ไหม
มีเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจากทางบ้านเป็นเรื่องที่ผมไปอ่านเจอมาจากในเน็ต
หรอ อ๋อ
เป็นเรื่องของฝรั่งเลย
ฝรั่งด้วย
ใช่ใช่ใช่
ที่ผ่านมาก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่แบบทางบ้านเขาหาจากโซนเอเชียมาเนาะ
อ่าใช่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเขาบ้างหรือว่าเรื่องของ เพื่อนบ้านบ้างอะไรแบบนี้ไง
อืมโอเค
แต่นี้เป็นเรื่องแบบของฝรั่งเลย
ครับมา
แบบ <coughs> เป็นเรื่องของต่างชาติแบบเป็นมีชายคนหนึ่งชื่อว่าเจมส์
อืม
อายุประมาณ40ปีต้นๆเจมส์เป็นชาวนานึกภาพอะฝรั่งอยู่นอกเมืองทำอาชีพเกษตรกร
อืม อ๋อเห็นภาพเลย
เออปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพหลัก
อืม
เมืองที่ใกล้ที่สุดอะขับรถไปใช้เวลาประมาณ40นาที
โอ้ไกลเวอร์
แล้วด้วยความที่บ้านเขาอยู่นอกเมืองเนี่ยไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยดีนะ บางทีอะติดติดติดดับดับบ้างมีแบบเนี้ยแบบโอ้ยไฟติดเอ้ยไฟดับอีกแล้วเอ้ยไฟติดอีกแล้วไฟดับอีกแล้ว ถ้าดับก็ต้องรอซ่อมหลายวันอะแล้วอยู่มาวันหนึ่งอะเป็นแบบช่วงฝนตกฝนตกหนักเลยฝนตกหนักฟ้าร้องเหมือนพายุเข้าอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้
ช่วงเย็นๆอะแล้วไฟบ้านเจมส์คือแบบดับแต่เจมส์อะมันไม่มีอาหารเหลืออยู่แล้วไงที่บ้านอะแบบไม่เหลืออยู่เลยสัตว์ที่เลี้ยงไว้ก็ยังไม่โตเอามากินก็ไม่ได้ คือพวกพืชผักที่ปลูกไว้ก็เพิ่งเอาไปขายอะเพิ่งเก็บเอาไปขายอะ
อ่า
แล้วคือถ้าจะปลูกโอ้โหก็ต้องรอมาอีกหลายวันอะ เออเจมส์จึงตัดสินใจเอารถที่มีอะรถคันเก่าเลยนะสตาร์ทก็ไม่ค่อยติดเวลาสตาร์ทก็
อืม
เครื่องดับ
อ่าเห็นภาพเลย
แล้วก็สตาร์ทใหม่ รอบนี้ติดละ
อืม
ออกไปซื้อข้าวจากซูเปอร์ในเมืองก็จะไปซื้อข้าวซูเปอร์ในเมืองที่แบบอยู่ห่างไป40 นาทีใช่ปะ
อืม
ระหว่างทางไปอ่ะ ด้วยความที่ฝนตกมันแรงมากแบบเหมือนพายุเข้าไงแล้วคือต้นไม้ใหญ่อ่ะมันก็ล้มลงมาขวางทางถนนอ่ะจะติดต่อหน่วยงานก็อีกนานอ่ะคืออีกนานกว่าเขาจะมาเอาออกให้แล้วฝนมันตกได้ไงเขาไม่ออกมาหรอก
อืม
แล้วรอบนั้นอ่ะเป็นป่าพอดีไง
อืม
เจมส์เลยนึกได้เฮ้ย แม่งก็หน้าฝนแล้วนี่หว่าในป่าแม่งก็คงจะมีเห็ดให้เก็บกินอยู่นะ
เหมือนไทยเลยเนาะ
เหมือนไทย จากนั้นเข้าป่าไปพร้อมกับเก็บโทรศัพท์แล้วก็เอาถุงผ้าเอาไว้ไปใส่เห็ดด้วย เดินไปสักพักหนึ่งเจอลำธารมีน้ำไหล ไอ้เจมส์ก็เดินตามลำธารไปเพื่อจะเจอเห็ดพอเดินลึกเข้าไปเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆก็เจอเห็ดจริงเว้ย
อ่า
แล้วเป็นเห็ดที่แบบมีเยอะมากอ่ะ ไอ้เจมส์ก็ดีใจเฮ้ย แม่งเจอแจ็คพอตว่ะ เจอเยอะขนาดนี้เอาไปขายแล้วกินทั้งอาทิตย์ยังไม่หมดเลยมั้ง มันก็คิดในใจ
เออ
เข้าไปมันก็เก็บไปเรื่อยโอ้โหได้เยอะมากเก็บเกือบเต็มถุงอะจากนั้นก็ยินเสียงโอดครวญ โอ้
โห
แบบเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงผู้ชายกำลังโอดครวญอยู่ด้วยความสงสัยใช่ปะไอ้เจมมันก็แอบย่องตามเสียงนั้นไปเว้ย
เสียง
ตามทางก็แบบมีเห็ดเต็มเลยอะ
อืม
จากนั้นเจมก็ไปเจอผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีครีมเป็นสีครีมแต่ว่า เป็นชุดที่แบบเก่ามาก
โห
เปื้อนแบบเปื้อนฝุ่นนั่นนู่นนี่แล้วแบบเหมือนไม่ได้ซักมาหลายปีแล้วขาดหลุดลุ่ยอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
แล้วก็แบบกำลังมีอะไรกับผู้ชายอยู่
เฮ้ย
มีอะไรกับผู้ชายในป่าก็คือไอ้ผู้ชายคนนั้นอะ
กลางฝนเนี่ย
เหมือนเป็นชาวนา
อ่า
ท่อนบนอะใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงดำแล้วก็เห็นว่าถอดกางเกงของผู้ชายคนนั้นมาเป็นแบบกางเกงยีนแบบขาดๆอะไรแบบนั้นอะ
อืม
แล้วคือเป็นกางเกงยีนขาดๆไอ้นี่ก็เชี่ยแม่งกูไม่ยุ่งดีกว่าวะ แม่งก็เลยว่า ถอยกลับพอกำลังหันกลับไปได้ยินเสียง ใช้ลิ้นของเธอหน่อยสิแบบ
โอ้ อะไรเนี่ย
จากนั้นไอ้เจมส์ก็เลยเชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งไม่เอากูไม่ยุ่งไปละไอ้ก็แบบกำลังรีบเดินไปจากนั้นพอเจมส์ออกมาได้สักแป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงร้องผู้ชายเว้ย เป็นเสียงที่โคตรดังดังเหมือนกำลังทรมานอยู่อะ จากนั้นอะเจมส์ก็เริ่มกลัวแล้วก็เดินไวขึ้นเดินไวขึ้นนี่เสียงร้องนั้นนี่เสียงร้องแบบแม่งตามมาเลยตามมาไวมาก
โห
หลังแบบโอ้โหผู้ชายที่เจมส์ตอนแรกวิ่งหันไปดูเห็นเป็นผู้ชายที่เจมส์เห็นตอนแรกกำลังวิ่งมาทางเจมส์เว้ย
อ่า
แล้วในป่ากำลังเคี้ยวเห็ดอะแล้วก็ร้องดังลั่นเลยแล้วเจมส์ฟังดีๆอะ สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นตะโกนออกมาก็คือ เผ็ด กูเผ็ด
เฮ้ยทำไมวะ
ผีเห็ด
อะไรของคุณเนี่ย
เออ
โอ้โห
เนี่ยน่ากลัวไหมล่ะผีเห็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับ EP 2
จบแล้วนะครับ โหเรียกได้ว่า EP นี้เป็นแต่เรื่องน่ากลัวน่ากลัวนะ
คัดมาเน้นๆ
นั่งฟังนี่คือขนลุกไปเลยนะ
จริง
คือ
คือตอนเนี้ยขาผมชามากผมขอลุกไปก่อน
<laughs> ตอนนี้ผมปวดขี้เหมือนกันอะนั่งฟังเสียงเนี่ยฟังเรื่องเนี่ยปวดขี้เลย
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP 3
ถ้ามี
ถ้ามี สำหรับวันนี้ See you again yesterday
<laughs> See you again tomorrow ไอ้สัตว์